แหวนลูกสูบรถสี่จังหวะติดตุยคาร่องไม่ขยับเขยื้อนไม่เคลื่อนที่ทำให้รถกินน้ำมันเครื่องเกิดอาการควันไหล มีคอมเมนต์หนึ่งเม้นเข้ามาบอกว่ามันเกิดมาจากเรื่องของยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่มันสึกหรอมันเสื่อมสภาพมันก็เลยวิ่งไปอยู่ที่อ่าร่องของแหวนลูกสูบอ่าเราถามจริงๆนะเราถามอย่างนี้เราตอบอย่างนี้คุยอย่างนี้รถสองจังหวะ เนี่ยลูกสูบรถสองจังหวะ ในห้องเครื่องรถสองจังหวะ มีซีลยางไหมมีแค่ซีลเพลาข้อเหวี่ยงซ้ายขวาถูกไหม แล้วมันไม่มียางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ ไม่มีขี้ผ้าคลัตช์เข้ามาด้วยไม่มียางย้ำคลัตช์ยางกระแทกคลัตช์ก้อนด้วยทำไมแหวนมันติดคาร่องได้อ่ะเอาไปพิจารณาดูก่อนนะและในรถออโต้รถออโต้นะไม่ว่าจะเป็นคลิกสกูปปี้ นะอ่าหรือรุ่นไหนๆก็แล้วแต่มีองค์มีโอ ในห้องเครื่องไม่มีแม้กระทั่งยางกระแทกคลัตช์ก้อน ไม่มีขี้ผ้าคลัตช์ ไม่มียางกลิ้งโซ่ไม่มียางกดโซ่ แต่ทำไม แหวนติดตุยคาร่องได้เอาไปพิจารณาเอานะอย่าไปโทษ อย่าไปโทษเรื่องของยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่สะพานโซ่ใดๆทั้งสิ้นให้ไปโทษที่ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะและไม่ใช้น้ำมันเครื่องตามสเปคที่โรงงานผู้ผลิตกำหนดมานั่นแหละอ่าอีกส่วนหนึ่งนะไอ้ที่มันติดคาร่องเนี่ยมันเกิดมาจากเขม่าที่เผาไหม้ไม่หมดอันเนื่องมาจาก อ่ารถไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะแล้ว อ่าพอเครื่องมันร้อนอ่าน้ำมันเครื่องมันอาจจะพร่องอาจจะขาดลงไปนิดนึงพอเครื่องมันร้อน เซ็นเซอร์ความร้อนตรวจจับได้ว่าเครื่องร้อนแล้วมันก็จะสั่งจ่ายน้ำมัน เบนซินลงมาเพื่อจะลดความร้อนพอมันจ่ายลงมาเป็นไงติดโหมดศูนย์ อ่าติดโหมดศูนย์น้ำมันหนารถเร่งไม่ได้เผาไหม้ไม่หมด อ่าในช่วงที่มันเผาไหม้ไม่หมดอ่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเร่งไม่ได้ขี่ไม่ได้สักทีเดียวมันก็ขี่ได้บางทีมันก็ไม่ได้สั่ง หนาทีเดียวจนว่ารถขี่ไม่ได้บางทีมันก็สั่งหนาสั่งเพิ่มขึ้น การเผาไหม้ไม่หมดพวกนี้ เวลาที่แหวนมันเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะกวาดเอาตะกอน อ่าขี้เขม่าพวกนี้มาตันอยู่ในร่องแหวนทำให้แหวนมันติดตุยคาร่องนะฝากไว้ให้คิดมันไม่ได้ไปเกี่ยวกันอะไรกันเลยกับยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่รถที่เขาไม่มีรถที่ยางกลิ้งโซ่เขาไม่สึกมันก็ติดตุยคาร่องได้เช่นเดียวกัน